MonsoonSIM Quick Guide นะครับ Quick Guide episode นี้นะครับ เราดูเรื่องของ MicroChart นะครับ MicroChart คืออะไรครับ MicroChart คือกราฟแสดงข้อมูลย่อยๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆนะครับ ซึ่งจะแสดงเอาไว้ในรูปแบบของตัวกราฟนะครับ ที่เป็นรูปไอคอนกราฟขออนุญาตขยายนะครับ รูปไอคอนกราฟนี่นะครับ ก็จะอยู่ใต้ชื่อของโมดูลนะครับ ที่อยู่ใน เค พี ไอ Box นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตรงสีส้มนี่นะครับ เรียกว่า เค พี ไอ Box ของงาน Finance นะครับ สีเขียวขี้ม้าตรงนี้นะครับ เป็น เค พี ไอ Box ของ Warehouse กับ Logistics นะครับ ใต้ชื่อโมดูลเหล่านี้จะมีเวลาเอาเมาส์ไปวางนะครับ จะมีคำว่า MicroChart ขึ้นมานะครับ ลองกดดูครับ เมื่อคุณกดที่ MicroChart นะครับ จะมีกราฟต่างๆนะครับ แสดงค่าต่างๆที่อยู่ในวันนั้นนะครับ แสดงขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี่คือค่าของวันที่ สามสิบ เห็นไหมครับ เพราะว่าเนี่ยนี่คือวันที่ สามสิบ ในเกมนะครับ ก็จะมองเห็นค่าต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกดดูเปลี่ยนรูปแบบของข้อมูลได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะดูข้อมูลแบบไหนไปเพื่อการตัดสินใจอะไรนะครับ และนี่ก็คือตัว MicroChart นะครับ ซึ่งมีทุก เค พี ไอ Box ของแต่ละแผนกเลยครับ ขออนุญาตเปิดแบบกระจายให้ดูนะครับ นะฮะเราจะสังเกตนะครับว่าทุกงานของเขาก็จะมีตัว MicroChart ต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ผู้เรียนนะครับสามารถใช้ข้อมูลได้อย่างเป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับในแต่ละเรื่องนะครับ อันนี้ก็คือ MicroChart ของ MonsoonSIM ครับ